โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ค Ultimate TOTY นะครับ เรามีงบ 2,500 FC Point นะครับ ก็แล้วก็อีก 15,000 เพชรนะครับ ก็เราจะมาดูว่าเราจะสามารถเปิดได้ตัว 107 กันบ้างหรือเปล่า ก็ไปดูกันเลยครับ มาครับก็ขอเปิดแพ็ค 3,000 เพชรก่อนนะครับ ก็เป็นแพ็คน้ำจิ้มของเราครับในวันนี้ มา ถ้าเป็นไปได้ก็ขอ 107 เลยนะ มาครับ กดไปเลยครับ ขอ 107 ครับ สเปน CB โห เกลือแล้วครับ 102 102 ครับ มา เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็ค 4,000 เพชรต่อเลยครับ เป็นแพ็คขายได้ครับ 97ถึง107 แบบเข้าเวอร์ชันนะครับ ไป เนาะๆมาครับ ขอ walk ก่อน อย่างแรก walk มาก่อนได้ไหม โอ้โห ไม่ walk เลย 98 ครับ TOTY 20 ล้าน มาครับแพ็คต่อไป อันนี้ขอเบิ้ลเลย ทีเดียว ได้ 3 แพ็คครับ ใช้ 7,500 เพชรครับ ในการเปิด มาขอโยฮันครับ ซาร่า วินิซูสลั่นลั่นฟันใดก็ได้ หรือว่าคาร์ลอสอัลเบโตก็ได้ครับ ตัวตึงเลย มา 3 แพ็คครับ 99ถึง107 แบบขายไม่ได้ครับ แบบ untrade มา ขอ Ultimate เฮ้ย ขอ Ultimate TOTY ฝรั่งเศส LB เตโอครับ เตโอเฮอร์นันเดส104 ใช่ไหม สวย ได้ใช้งาน มาครับ แพ็คต่อไปครับ แพ็คต่อเวลาพิเศษ แพ็ค20,000 แต้มครับ มารุ่น 104ถึง107 แบบขายไม่ได้ครับ แล้วก็ 98ถึง103 แบบขายได้ มา ขอซาร่าลั่นๆมา จะได้ตัวดีหรือเปล่าครับ มาดูกัน โอ้โห มามูด ผมเลือกเป็น มามูดแล้วกัน มาครับ แพ็คต่อไป แพ็คนี้คือแพ็คพระเอกของเราในคลิปนี้นะครับ มาใช้ 2,500 FC Point นะครับในการเปิด แล้วก็ได้ 105ถึง107 Ultimate TOTY นะครับ แล้วก็ได้ชิ้นส่วน TOTY มาอีก 200 นะครับ ขอฟันได้ ขอโรดี้ ขอซาร่า ขอวินิซูส107 หรือเอ็มบัปเป้ก็ได้ครับซาลิบาอะไรเงี้ย จูดเบลลิงแฮมก็ได้ครับ มาขอดู rate กัน กี่เปอร์เซ็นต์ 105 57.14% ครับ 107 14.29% มา ก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ก็แย่อยู่มา จะได้ตัวดีหรือเปล่าครับ มา กดไปเลยครับ ไม่รีรอครับ มา อันนี้ 200 ครับ มา ต้องได้แล้วแหละมา3แสงไปแสงแรกมาแล้วครับ แสงที่2มาหรือยัง และแสงที่2มาแล้วครับแสงที่3ผมกดเลยนะ มาครับ แสงที่3กดเลยครับโอ้ย มาขอ107 107สเปน RB คาวาคาวครับ106ก็ไม่ได้แย่ครับ โอ้โหแต่ขอ107ได้ไหม106เองเหรอ โอ้ย แต่เรามีมาร์คเคอยู่ครับเดี๋ยวเราจะไปตีกัน มาครับ คาวาคาว มาตีบวกกัน เม็ดแดงน่าจะไม่ได้หรอก เม็ดเขียวไปก่อนครับ มาครับเม็ดฟ้า โหคุ้มไหมเนี่ย แต่ก็พอได้อยู่ครับ พอใช้งานได้ มา2ตัวไปเลย เดี๋ยวตีไม่ติดอีก ขาดทุนอีก ขาดทุนนี่แย่เลย มาครับ109เดี๋ยวไปโอนเวลกัน OVR 108เหมือนเดิมครับ มาไปฝึกก่อนเอาเป็น ตั้งรับไป ตั้งรับ เดี๋ยวไปโอนเวลก่อนครับ มาครับคาเลสปูโย ไป คาวาคาวครับ กดไม่ติด มา เดี๋ยวผมก็จะเอาปูโยมาย่อย ครับเทน20ไป โอเคครับ ทีมของเราก็ได้ประมาณนี้ครับหลังจากที่เราได้เปิดแพ็ค 2,500 FC Point ไปครับก็ คุณผู้ชมคิดว่าคุ้มหรือไม่ ก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย